ชอบหุ่นน้องมาก ชอบหุ่นน้องมากค่ะ ความสูงและน้ำหนักใกล้เคียงกันเลย มีน้องเป็นไอดอล ขอบคุณมากเลยนะคะ แต่งหน้าต่อก่อนนะ เสร็จปุ๊บใช่ปะ ตามสไตล์คนแต่งหน้าบ่เป็นนะพี่น้อง กะทาทาทาอิหยังให้มันแบบมีสีมีหยังแหน่ บัดนี้ก็ใส่ความวิ้งวิ้งลงไปในตา วิ้งวิ้ง ขอเคล็ดลับในการดูแลหุ่นหน่อยล่ะคะ จริงๆไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรที่พิเศษหรือว่าอะไรเลยค่ะ แต่ว่าช่วงที่มินทำงานเยอะๆนี่แหละ มันเหมือนแบบว่าได้ใช้แรงงานตัวเองเยอะ มันก็เลยเหมือนได้ burn ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าอยู่บนเวทีมินโยกมินขยับตัวเยอะ เท่าไหร่ละคะเวลา
51ก็คือจะเหลืออีก45
โอเคค่ะ
55นาที
อือฮะ เพราะว่าก็ใกล้ละ ไม่ได้ดู แต่ว่าเหมือนมีนอะคือมีนอะเป็นคน เอิ่ม เป็นคนสะโพกช่วงล่างใหญ่ๆใช่ปะแล้วทีเนี้ย เป็นผู้หญิงที่มีสะโพกใหญ่เหมือนกันอะจะเข้าใจว่าเวลาเราลดน้ำหนักอะสิ่งที่มันจะลงยากที่สุดอะคือช่วงล่าง จริงๆไม่ต้องผู้หญิงสะโพกใหญ่หรอกผู้หญิงทุกคนอะไม่ใช่ทุกคนหรอก <laughs> ผู้หญิงที่มีปัญหาเดียวกัน ก็ไม่เชิงปัญหานะ พูดถึงก็ เป็นสิ่งที่เอาลงยากสำหรับมีนถ้าเป็นเพราะว่าบางคนอ่ะเขามีพุงเยอะ เขาก็จะบอกว่าพุงของเขาลดยาก แต่บางคนมีไปอ้วนออกตรงแขน บางคนก็จะบอกว่าแขนลดยาก แต่ของมีนจะไปตรงช่วงแบบสะโพกต้นขา ซึ่งมีนกำลังจะทดลองทำอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่สักอย่างหนึ่ง แต่เดี๋ยวต้องขอไปลองก่อน ต้องขอไปลองก่อน แล้วถ้าดีเดี๋ยวจะมาบอกต่อ หมดนะคะ อีอีอูอู
เยอะ
ไม่ต้องลดก็สวยค่ะขอบคุณค่ะ
รู้ข่าว
อะไรนะ
รู้ข่าว
เอ้ย จริงๆก็พอจะทราบอยู่ค่ะโอ้ย แล้วถ้าหวังว่าจะปิดท้ายด้วยคำว่าล้อเล่นนะคะไม่มีนะเพราะว่าไม่ได้ล้อเล่นพูดจริง ไม่ใช่เลยนะทุกคน เกิดมานะถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเองก่อน มันก็ไม่รู้ว่าจะไปหวัง พึ่งกำลังใจจากใครหรอก เราต้องรู้จักชื่นชมตัวเองและให้กำลังใจตัวเองก่อนอันดับแรกเลยนะคะ ตอนเด็กๆอะ มินชอบเจอเวลาคนอื่นๆอะเขาบอกว่าอุ้ยเรื่องอะไรแบบเนี้ยต้องให้คนอื่นพูดสิอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆก็ฟังนะแต่โตมาก็รู้สึกว่า ไม่เป็นไร เราพูดเองได้เพราะว่าเราก็รักตัวเองของเราอยู่เหมือนกันเราก็ต้องชื่นชมตัวเอง จริงนะทุกคนต้องตื่นมาต้องส่องกระจกแล้วก็บอกว่า เราต้องทำได้ดีแน่ๆเราเป็นคนสวยเราเป็นคนหล่อ แล้วเราจะมั่นใจ นี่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 
อะไร
เป็นดนตรีให้ตัวเอง เป็นคอนเทนต์ TikTok ไงเธอไม่เคยเห็นหรอเวลาเขาพูดแบบให้แรงบันดาลใจอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจปะ เขาก็จะมีดนตรีขึ้นมา
กินดิ กินดิ
ส่องกระจกทุกวันรู้ตัวเองเนอะ
ใช่ค่ะ
จริงๆค่ะ หิวอ่ะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยค่ะ มินทำอะไรไปแล้วนะทาตาวิ้งวิ้ง แล้วก็เอาเพิ่มความวิ้งอีก สะโพกใหญ่เอวเล็กหาซื้อกางเกงใส่ยากมาก ถ้าสั่งเผื่อสะโพกเอวจะหลวมต้องไป ที่สุดคือปัญหาเดียวกันเข้าใจมากๆเลย ปัญหาของคนเอวคอด ปัญหาของคนเอวเล็ก เพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งกางเกงหรือแบบเวลาเราซื้อกางเกงหรือซื้อกระโปรงอ่ะเราต้องยึดที่สะโพกเป็นหลักแล้วก็เอวต้องไปเอาเข้า <laughs> เข้าใจเลยที่สุด ความวิ้ง โอ้โหทาไปถึงคิ้วเลยมั้ง มินตาเอหวัน วันนี้คุณดื่มนมหรือยัง ยังค่ะ ดื่มแต่ดี ช่วงนี้งดดื่มนม เพราะว่ารักษาสิวอยู่ งดดื่มนม งดดื่มไข่ขาว เพราะว่าต่างๆ เหล่านี้มันจะมียีสต์ ยีสต์ที่อาจจะก่อให้เกิดสิวได้ คือว่ากำลังหาเหตุผล หาปัญหาที่แท้จริงอยู่ค่ะว่า สรุปแล้วที่หน้ามีนเป็นสิวก่อนหน้าเนี้ย มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ที่หลังน้องมีนคือปานหรือแผลคะ ปานค่ะ ปาน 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 บางคนเข้าใจว่าเป็นรอยสักนะ อุ้ย จะบอก บางคนเข้าใจว่าเป็นรอยสัก ซึ่งไม่ใช่ เป็นปาน ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ โอ้ย จริงเหรอ ตามไปไหว้แม่นางกวักจริงเหรอคะ วัดอยู่ที่เชียงใหม่นะ โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว งามเพียบพร้อมบุญหนัก โสภาองค์ยิ่งนัก เธอชื่อว่านางกวัก ใครเห็นใครรักลุ่มหลง เลื่องลือไกลหญิงและชายนิยม บุญแม่สั่งสม เกิดมาให้คนบูชา เพลงนี้นะ เพลงนี้เพราะค่ะ ของพี่ไมค์ ภิรมย์พร ชื่อเพลงว่านางกวักมหาเสน่ห์ ไปฟังได้นะคะ หาฟังได้